ไปตลาดแลงกันครับพี่น้อง นี่มื้อนี้เสนอเมนูอย่างพี่ไอ้ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกุ้งสด
ตำบักหุ่งกุ้งสด อยู่บ้านก็กินแต่ตำบักหุ่ง มานี่ก็ยังกินตำบักหุ่ง ดีนะมีกุ้งสด อ่ะไปตลาดกันครับพี่น้อง ป้าตลาดใหญ่อยู่นะ พี่น้อง ตลาดใหญ่อยู่ โอ้โห แล้วแบบตอนนี้ยังหาหม่องจอดรถยังบ่ได้นะพี่น้อง <laughs> ไปตลาดกันครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ตำบักหุ่งกุ้งสด คือกินได้ตำบักหุ่งแท้ <laughs> โอ้ตลาดแบบใหญ่มาก อันนี้คือมาตลาดหยังพี่ไอ้
ตลาดเย็นหินชะโงก
ตลาดเย็นหินชะโงก อ๋อ ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าครัวจะได้อีหยัง ว้าว เอาตวนกลับมา พี่อะโวคาโดไหม โอ้ร้านค้าเยอะมากพี่น้องอุ้ยกบ
ตวง
ใช่
ตวงละ
อ๋อ
ออดออดมาหยัง
ฮะ หมูกระทะ
เอาอันอื่น
มื้อคืนก็กินมื้อนี้ก็กินบ่เป็นหยัง บ่เบื่อเลยครับหมูกระทะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาเอามาใส่เอง
<laughs> มีอันนี้อีกไหมครับ
มี
มื้อคืนก็กินมื้อนี้ก็กิน บ้านเจ้านี่หมูกระทะเนาะ
อองตวนเชงเลย
<laughs>
พี่จวนกินอะไรได้แล้ว พี่จวนกินอะไร
สรุปไม่พ้น
ไม่พ้นหมูกระทะเดี๋ยวเขาเอาไปหั่นใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย แต่ว่าเอาไอ้อันเล็กๆไปก็ได้ เราจะไม่ต้องหั่น
ไม่มีอันเล็ก
ไม่เป็นไรเอาไป
อันนี้คือเล็กสุด วิเน้นแมงกะพรุนเลย
เออเอาแค่นั้นแหละเน้นหมูกับแมงกะพรุน
โอเค เดี๋ยวพี่น้องหมูกระทะ
อันนี้ของใครบ้าง อันนี้ของหนูสอง